สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะ วันนี้มากันที่ตลาดดงมะไฟ นะเป็นตลาดสดนะครับ ผมเคยเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วล่ะตลาดนะ จะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็ กี่โมงละเดี๋ยวดูก่อน เกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ ก็เป็นตลาด ใหญ่เหมือนกันนะ อยากให้ดูภาพ นะครับ ก็จะแบ่งเป็น ของแห้งตลาดสดนะครับ เสื้อผ้า รองเท้าอะไรต่างๆนะครับ มาในโซนที่เป็นเอ่อของสดนะครับ พวกกับข้าว ก็จะมีเป็นปลา ปลานิลใช่ไหมแล้วก็มีเป็น พวก ผักสดต่างๆน่าจะมียาวไปทางด้านนู้นด้วย นะครับ ตลาดก็ โอเคครับน่าเดินดี แกหัวเราะอร่อยมากเลย มีเป็นร้าน อย่างนี้ก็มีนะครับ ไก่บ้านนะ ไก่บ้านปลานิล พวกกุ้งปลาดุก ปลาดุกสีสวยเลย <laughs> ครับ เนี่ยสุดสุดตลาดแล้วนะครับ นั่นก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าเดี๋ยวไป หาเข้าห้องน้ำก่อน เป็นเสื้อผ้าสวย นี่ไข่กินทุกวันดีครับ นี่ทุเรียนหน้านี้ทุเรียนออก โอ้ลูกใหญ่ไปเริ่มเลย เรียน ก็ประมาณนี้ฮะตลาด นะครับถ้าใครผ่านมาสกล ที่บ้านดงมะไฟก็แวะได้ครับ ครับ